มาดูฝ้าที่ถูกต้องนะคะ ในการทำเปียกปูน 1 เราต้องใช้กระถางพลาสติกนะคะ 2 ต้องให้เกิดฝ้าแบบนี้นะคะ ขาวๆอย่างนี้ จากนั้นถ้าเราจะใช้นะคะ เราก็เกลี่ยฝ้าตรงนี้บางๆออกไปก่อนนะคะ ค่อยๆเกลี่ยนะคะ ถ้าเราเกลี่ยแรง น้ำข้างล่างมันจะขุ่นขึ้นมา อย่างเงี้ย แล้วก็ตักได้ นี่ นี่ เกลี่ยฝ้าออกไป มันติดมาในแก้วนิดหน่อยไม่เป็นไรนะคะ ใช้ได้ อันนี้เป็นวิธีที่ทำให้ดอกเราสวยแล้วก็เงางามนะคะ นี่ เวลาเราตักแล้วมันขุ่นขึ้นมาอย่างเงี้ย ใช้ไม่ได้นะคะ อย่างเงี้ย แต่อย่างเงี้ยใช้ไม่ได้ ลองไปทำกันดูนะคะ เทคนิคดีๆ